เมื่อพายุผ่านไป ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
เมฆที่ครึ้มบนฟ้าถึงวันต้องจางหาย ที่เคยอึมครึมมานาน ก็เป็นวันวานให้ลืมไป ได้มีรอยยิ้มอีกครั้งในใจของเรา คนที่คิดต่างกัน ก็จับมือกันเพื่อวันใหม่
มีความทุกข์ที่ไหนทุกคนช่วยแบ่งเบา
ทุกคนก็คือพี่น้อง อยู่ในชายคาของบ้านเรา แผ่นดินเดียวกันไม่ใช่คนอื่นคนไกล
พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย
ต่างกันไม่เป็น
สูงขึ้นจากเมื่อแปดโมงเช้าอีกสามสิบเซน น้ำในเมืองเนี่ยมันก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆการต่อสู้ของเราก็คงจะเป็นเซนต่อเซน
บ้านที่เราอยู่มา ก็ได้เวลาต้องช่วยกัน
ช่วยกันซ่อมให้สวยได้นอนได้อยู่ดี
รวมแรงด้วยมือคนไทย
และด้วยกำลังที่เรามี
จะเป็นคนดี จะสามัคคีตลอดไป พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็น
ก็เดี๋ยวก็น้ำตรงนี้ก็จะไหลคืนกับแม่น้ำน่านไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็อาจจะขันไปหน่อยก็ ถ้าถามว่าน้ำเยอะไหมไม่เยอะแล้วครับก็น้ำนี่ปกติว่าเงินเราบังคับไม่อยู่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าน้ำนี่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าเมืองนะครับนี่เป็น
ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสา มัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี ต่างกันไม่เป็นไร หากใจ คิดดี